อ่ะ Redmi Note สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Qualcomm ไม่สามารถปลดผ่านโปรแกรมทั่วไปได้นะครับ เราเลยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการปลดปลดผ่านบั๊กมือนะครับ อ่ะ อย่างตัวนี้เข้าไม่ได้นะ มันติด Gmail อยู่ อ่ะ ขั้นแรกเราเชื่อม Wi-Fi ก่อนเลย มองเห็นอยู่นะ ผมขอใส่รหัส Wi-Fi ก่อน อ่ะ ตอนนี้มันติดรหัสวาดนะ แล้วก็ติด Gmail เครื่องนี้ตอนแรกมันติดรหัสอยู่แล้ว เราจะทำการรีเซ็ตเครื่อง อ่า หลังจากเชื่อม Gmail หมดแล้วนะ เปิด TalkBack สองปุ่มนี้ กดสองปุ่มนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นหน้านี้แล้วก็ปิด TalkBack เลยนะ
เปิดทอล์กแบ็ก ปิดทอล์กแบ็กอยู่
อ่ะ กดปิด แล้วก็กดกลับ แล้วก็กดถัดไป มันจะขึ้นมานี้นะ แป้นพิมพ์ของอักษรเบล TalkBack แล้วก็กดถัดไป กดฉันได้อ่านแล้ว แล้วก็เรามากดตรงเพิ่มเครือข่าย อ่ะ กดเพิ่มเครือข่าย กดตรงนี้ แล้วก็เปิดตัวนี้ เมนูอำนวยความสะดวก อ่ะ เปิด อนุญาต อ่ะ รับทราบ หลังจากนั้น พูดตามผมนะ ตัวช่วย Google Open Setting
ถ้าจะเปิดการตั้งค่าอุปกรณ์ก็แตะ
อ่ะ แล้วเรามาดูเวอร์ชันของตัวนี้นะ เวอร์ชันของตัวนี้คือ สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ ก่อนหน้านั้นผมจะเข้ามา เข้าไปที่แอปก่อนนะ ไปเช็คดูว่ามันจะดาวน์โหลด Activity Launcher ได้ไหม เข้าไปที่แอป จัดการแอป ค้นหาแอป ดูนะ กดข้ามครับ พิมพ์ได้เลย พิมพ์ A C T E อ่ะ Activity Launcher อย่างตัวเนี้ยมันดาวน์โหลด Activity Launcher ไม่ได้นะ เราจะมาใช้วิธีหนึ่ง กดกลับครับ Open Setting
ถ้าจะเปิดการตั้ง
แตะตรงนี้จนเปิดโหมดผู้พัฒนานะ อ่ะ หลังจากเปิดโหมดผู้พัฒนาแล้ว ตรงนี้ให้เราเข้าไปที่ตรงเนี้ยมันจะแตะไม่ได้ถึงเราจะเปิดแล้วจะแตะไม่ได้นะ ให้เราเข้าไปที่พื้นที่ทับซ้อน แล้วก็เปิดใช้พื้นที่ทับซ้อน กดดำเนินการต่อ ใช้ปุ่มลัดได้เลย แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน กดข้าม เรียบร้อย อย่างตัวเนี้ยเราจะรีเซ็ตเครื่องในหน้านี้ไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาหน้ารีเซ็ตนะ มันจะรีเซ็ตไม่ได้ นี่จะไม่มีปุ่มรีเซ็ต เรากดกลับก่อน กดสลับกลับ เปิดเครื่องแล้วปิดใหม่ได้เลยนะ ครับ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนการปลดมีแค่นี้